ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ บทเพลงโซโลมอนบทที่5นะครับเมื่อความสัมพันธ์มีปัญหา นี่พูดถึง ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวชีวิตสมรสนะครับนะในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิด ชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับชีวิตดีขึ้นจริงๆไม่ใช่ว่าเรามาเชื่อพระเยซูแล้วชีวิตดีขึ้นเองอัตโนมัติไม่ใช่นะครับจะต้องทำตามพระคำของพระองค์ต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เชื่อฟังพระองค์ด้วยนะครับและชีวิตก็จะสูงขึ้นดีขึ้นในทุกๆด้านจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตามเราไม่ได้เชื่อว่าโอ้แค่เชื่อแล้วก็ชีวิตสูงขึ้นไม่เลยฮะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราอ่านด้วยกันนะครับพระธรรมบทเพลงโซโลมอนบทที่5นะครับ1ถึง16เนาะข้อที่1เนี่ยเป็นคำพูดของสามีหรือเจ้าบ่าวหรือฝ่ายชายนะบอกว่า น้องของฉันจ้ะเจ้าสาวของฉันจ๋าฉันเข้ามาในสวนของฉันแล้วนะ ฉันมาเก็บเอา มดยอบของฉันพร้อมกับเครื่องหอมของฉันแล้วฉันรับประทานรวงผึ้งกับน้ำผึ้งของฉันแล้วฉันดื่มเหล้าองุ่นกับน้ำนมของฉันแล้วโอ้เพื่อนเพื่อนเอ๋ยจงรับประทานและจงดื่มเถิดจงดื่ม ให้หนำใจเถิดคู่รักเอ๋ย นะ อ๋อ แล้วก็ข้อที่2นะครับ ข้อที่1นี้ ผมลืมแบ่งวรรคนะ มันจะมี2ตอนนะข้อที่1นี้ตอนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นคำพูดของเพื่อนๆของเขานะ เดี๋ยวนะโอเคเรามาอ่านของผู้หญิงนะตั้งแต่ข้อที่2ไป นะเป็นภรรยานะบอกว่ายังไงนะฝ่ายสามีเนี่ย เข้าหาภรรยานะ ก็คือมันเป็นภาษาเปรียบเทียบอะนะก็คือ เข้ามาแต่งงานแล้วนะมีความสัมพันธ์นะ แล้วเนาะก็ฝ่ายภรรยา พูดอย่างนี้นะครับข้อที่2อ๋อดิฉันหลับแล้วแต่ใจของดิฉันยังตื่นอยู่เสียงเคาะของที่รักของดิฉันเขาพูดว่าน้องสาวจ๋าที่รักของฉันจ๋า เปิดประตูให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ แม่นกพิราบของฉันจ๊ะ แม่คนงาม หมดจดของฉันจ๋า เพราะศีรษะของฉันก็ เปียกโชกด้วยน้ำค้างชื้นและปอยผมของฉันก็ชุ่มด้วยละอองน้ำแห่งราตรีกาล ดิฉันเปลื้องเสื้อของดิฉันออก เสียแล้วดิฉันจะสวมกลับเข้าไปอีกได้อย่างไรดิฉันล้างเท้าของดิฉันแล้วจะให้เท้าของดิฉันเปลื้องอีกหรือ ที่รักของดิฉันสอดมือของ เขาเข้ามาทางช่องประตูและใจของดิฉันปั่นป่วนเพราะเขาดิฉันลุกขึ้นไปเปิดประตูให้ที่รักของดิฉันและมือของดิฉันก็ มีหยดมดยอบและนิ้วของดิฉันทำให้มดยอบชุ่มที่ จับสลักกลอน ดิฉันเปิดประตูให้ที่รักของดิฉันแต่ที่รักของดิฉันกลับไปเสียแล้ว เมื่อเขากลับไปดิฉันก็ตกตะลึงดิฉันแสวงหาเขา แต่ดิฉัน หาเขาไม่พบดิฉันร้องเรียกเขาแต่เขา ไม่ขานตอบนะ มาอ่านมันถึงตรงนี้นะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างฉันสามีภรรยาเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะ เมื่อสามีมีความต้องการแต่ภรรยา กลับหลับเฉยแล้วก็ตอนหลังก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยห่างเหิน แล้วเมื่อความสัมพันธ์ห่างเหินนะผู้หญิงเขาทำยังไงนะครับ เขาก็แสวงหานะดิฉันเปิดประตูให้ที่รักของดิฉันนะข้อที่6แต่ที่รักของดิฉันกลับไปเสียแล้วเมื่อเขากลับไปดิฉันก็ตกตะลึงดิฉันแสวงหาเขาแต่ดิฉันหาเขาไม่พบดิฉันร้องเรียกเขาแต่เขาไม่ขานตอบนี่ก็พยายามที่จะหาพยายามที่จะ เอาสามีกลับมานะครับข้อที่7นะครับ พวกยามที่ลาดตระเวนในเมืองพา พบดิฉันพวกเขาตีดิฉันทำให้ดิฉันบาดเจ็บ พวกยามรักษากำแพงเมืองฉกชิงเอาผ้าคลุมตัวจากดิฉันไป โอ้บุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ยดิฉันขอให้พวกเธอสาบานว่าถ้าเธอ คนใดได้พบที่รักของดิฉันเธอจะ รับปาก บอกเขาว่าดิฉันป่วยด้วยความรัก พระธรรมของพระเจ้ากำลังบอกว่าผู้หญิงคนนี้ นะก็เมื่อสามี ออกไปแล้วนะไม่ได้อยู่กับเขา เขาก็พยายามที่จะออกไปหาสามีของตัวเองกลับคืนมาตามยามค่ำคืนตามมืดมืดดึกดึกเต็มไปด้วยอันตรายเขาก็ยอมที่จะออกไปเพื่อที่จะได้พบกับสามีแล้วก็บอกกับผู้คนทั่วไปว่าถ้าพบแล้วช่วยบอกสามีด้วยให้กลับมาเพราะว่าเธอเนี่ยรักเขามากนะครับ โอเคนะครับข้อที่9นะ เป็นคำพูดของเพื่อนๆนะ โอ้ที่รักของเธอนั้นวิเศษกว่าที่รักของคนอื่นๆหรือแม่สาวงามล้ำเลิศ ในท่ามกลางสาวอื่นๆที่รักของเธอนั้นล้ำเลิศกว่าที่รักของคนอื่นหรือเธอจึงได้มาให้พวกฉันสาบานเช่นนั้น อันนี้เราก็ <laughs> เพื่อนๆว่ามันสำคัญแล้วคือคนอื่นเขาก็คงจะเจอปัญหาแบบนั้นเหมือนกันนะ ฉะนั้น เขาก็พยายามที่จะ เอาสามีกลับมาเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะนี่คือสามีของคนอื่นก็สำคัญเหมือนกันไม่ใช่ของเขาคนเดียว ข้อที่10นะผู้หญิงฝ่ายภรรยาก็พูดต่อนะเป็นบทเพลงเป็นภาษาเปรียบเทียบนะที่รักของดิฉัน ผิวเปล่งปลั่งและมี เลือดฝาดดีเขาโดดเด่นท่ามกลางคนนับหมื่น ศีรษะของเขาดังทองนพคุณปอยผมของเขาหยิกและดำเหมือน ขนกา ตาของเขาเปรียบเหมือนนกพิราบที่ริมลำธารน้ำ อาบน้ำนมเกาะอยู่ที่ขอบสระ มีน้ำเต็ม แก้ม ของเขาหอม เหมือนลานเครื่องหอมหอมเหมือนกองพืชหอม ริมฝีปากของเขาเหมือนดอกลิลลี่ที่มีมดยอบไหลย้อย แขนของเขาดุจไม้เท้าทองคำ ประดับด้วยเบรินกายของเขาดุจ เสางาช้างประดับ ด้วยไพลิน ขาของเขาดุจเสาหินอ่อน ตั้งบนฐานทองนพคุณรูปร่างของเขาเป็นสง่า ดัง เลบานอนอย่างสนสีดาที่ถูกคัดสรร ปากของเขาหวานฉ่ำที่สุดดังตัวของเขาช่างน่าปรารถนาขออภัยทั้งตัวของเขาช่างปรารถนานี่คือที่รักของดิฉันและเพื่อนยากของดิฉันโอ้เหล่าบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเลย นี่ก็คือเป็นคำพรรณนาของสตรีของ ฝ่ายภรรยาที่บอกกับคนรอบข้างคนอื่นว่าสามีของเขาเป็นคนที่งดงามท่ามกลางคนมากๆคนนับหมื่นนับแสนเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้แหละที่เป็นของเขาแล้วเขาก็พรรณนาถึงความดีของสามีของตัวเองโอ้สารพัดเลยนะพี่น้องครับนี่คือ เมื่ออ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วเราก็เอามา ประยุกต์ใช้เนาะเอามาตีความนี่ก็เป็น พระธรรมที่เป็นภาษาเปรียบเปรยสำหรับคู่ชีวิตคู่สมรสเนาะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยในชุมชนชาวยิวเองเนี่ยเขาสงวนไว้ให้กับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะอ่านเนาะเป็นเหมือน หนังสือให้คำแนะนำการใช้ชีวิตคู่นะฮะ นี่เป็นแบบนั้นเลยแต่ในพระธรรมของพระเจ้าพระองค์ทรงให้เราอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตสมรสการใช้ชีวิตคู่นั่นเองในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ทำให้เราได้เห็นถึงการใช้เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา อย่างในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าสองคนแต่งงานกันแล้วเขาก็จะเป็นน้ำหนึ่งเป็นคนเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันนะจะไม่มีใครแพร่พรากจากเขาไปได้อีกเลยนะครับนอกจากความตายที่จะพรากเขาไป นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกฉะนั้นเมื่อพระเจ้าให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วจะ คนจะพรากเขาไปไม่ได้ อย่าให้ใครมาพรากจาก เขาทั้งสองคนเลย นะครับนี่คือเป็นคำสั่งที่พระเจ้าให้ ทุกคู่สมรสเนี่ยทำแบบนี้นะฉะนั้นในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าเมื่อมีการแต่งงานแล้วก็เป็นสามีภรรยากันแล้วจะต้องมีความสัมพันธ์จะต้องรักกันแล้วก็จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน นะ ในคนทั่วๆไปในสังคมทั่วไปเราเจอปัญหา ความ สัมพันธ์ที่มีปัญหาในชีวิตสมรสเนี่ยเยอะมากนะครับ นะ เยอะมากนะตอนแรกก็เหมือนแต่พระธรรมของพระเจ้าเนี่ยก็คือดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์มีความสุขดีกับคู่ชีวิตของตัวเองพอเวลานานไปแล้วเนี่ยนะก็เพิกเฉยเฉยชานะไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองจะต้อง ทำหน้าที่ของการเป็นสามีการเป็นภรรยาและในที่สุดความสัมพันธ์ก็เริ่มจืดจางแล้วก็เริ่มเหินห่างในที่สุดก็ เกิดปัญหาแล้วก็แยกทางกันไปเกิดการหย่าร้างเกิดปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นเนี่ยเยอะมากนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม นะครับทั่วๆไปที่เราพบเราเจอนะเราจะเจอกับแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรต่างๆนี่เยอะเพราะความสัมพันธ์ในชีวิตคู่นี่แหละมีปัญหาแล้วก็ไม่ได้พยายามกลับคืนมาในพระธรรมของพระเจ้าเราเห็นถึงสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าบอกเราในตอนนี้ก็คือว่าผู้หญิงก็พยายามที่จะ กลับมานะแต่ตอนแรกเนี่ยปัญหาอยู่ที่การที่ไม่เปิดประตูไม่ยอมให้สามีเนี่ยเข้ามาแล้วในที่สุดก็ทำให้ สามีก็ ออกไปนะไม่ได้เข้ามาแล้วเนาะอันนี้ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ภรรยาก็โอ้หลับแล้วนะ ถึงแม้หลับก็ยังรู้สึกอยู่ แต่ว่าไม่ได้ตอบสนองเหมือนกับตื่นปกติเนี่ยอะไรเป็นแบบนี้เนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ ในพระธรรมของพระเจ้านะครับ ในพันธสัญญาใหม่นะ1โครินธ์บทที่7ข้อที่3ถึงข้อที่5นะครับพี่น้องเราอ่านด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นวิธีที่พระเจ้าบอกกับเราในพันธสัญญาใหม่ว่าสามีภรรยาควรจะทำหน้าที่อย่างไรนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ชีวิตสมรสเนี่ยเป็นปัญหา ข้อที่3นะครับ1โครินธ์บทที่7ข้อที่3 4 5บอกอย่างนี้นะครับ สามีพึงสัมพันธ์กับภรรยาตามควรและภรรยาก็พึงสัมพันธ์กับสามีตามควรเช่นเดียวกัน ภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่สามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยาทำนองเดียวกันสามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่ภรรยามีอำนาจ เหนือร่างกายของสามี อย่าปฏิเสธความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเว้นแต่ได้ตกลงกันเป็นการชั่วคราวเพื่ออุทิศตัวในการอธิษฐานแล้วจึงค่อยมามีความสัมพันธ์กันอีกเพื่อไม่ให้ ซาตานล่อลวง ให้ทำผิดเพราะตัวอดไม่ได้ นี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าการมีความสัมพันธ์ระหว่างฉันสามีภรรยาควรจะยอมกันและกันนะครับสามีไม่มีสิทธิอำนาจเหนือร่างกายตัวเองและภรรยาก็ไม่มีสิทธิอำนาจเหนือร่างกายตัวเองร่างกายของตัวเองเป็นของภรรยาร่างกายของตัวเองก็เป็นของสามีนี่คือพระธรรมของพระเจ้าบอกเพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าเพื่อไม่ให้ซาตานล่อลวงทำให้ผิด ให้ทำผิดเพราะตัวอดไม่ได้นะพอปฏิเสธความสัมพันธ์อีกฝ่ายหนึ่งก็อดไม่ได้ก็เกิดการล่อลวงซาตานก็ทำให้กระทำผิดนะในเรื่องของการล่วงประเวณีในเรื่องของการทำผิดทางเพศนี่ก็เกิดขึ้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเรา พระองค์ทรงให้ถ้อยคำกับเราคำสอนกับเราในทุกมิติของการใช้ชีวิตจริงๆเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราก็มาศึกษาแล้วก็มาใช้ในชีวิตของเรานะครับแต่ในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโสดเนาะเป็นคนที่ไม่ได้แต่งงานนะพระธรรมของพระเจ้า1 โครินธ์บทที่7เนี่ยอ่านต่อไปเนี่ยก็จะมีอีกนะครับว่าถ้า ไม่มีสามีภรรยาไม่ได้เกิดความวุ่นวายแบบนี้นะ ก็ดีนะก็จะทำให้ ควบคุมตัวเองได้แล้วก็พระเจ้าก็จะเสริมกำลังแล้วก็นำพาให้สามารถที่จะเอาชนะความต้องการทางร่างกายได้นะ เราขอพระเจ้านำเราเนาะ ในวันนี้มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ คุณจัดการกับปัญหาความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสอย่างไรนะ ก่อนที่จะมีปัญหา เราป้องกันปัญหาด้วยการทำตามพระธรรมของพระเจ้านั่นคือ การมีความสัมพันธ์สามีฉันสามีภรรยา ให้เหมาะสมให้สมควรตามสมควรถูกไหมครับนะ แล้วก็ เมื่อ เกิดปัญหาเกิดขึ้น ก็ต้องนะ ทำเต็มที่เพื่อที่จะแก้ปัญหาเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นแทนที่จะเพิกเฉยแล้วก็ ไม่มี อาการ take action ใดๆเกิดขึ้นนะนี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าเปิดให้กับเรา คำถามก็คือว่าแล้วเราได้จัดการแบบนี้หรือยังเราจัดการแบบไหนอย่างไรในเวลานี้ในชีวิตคู่ของเรานะครับ ประการที่สองนะครับคำถามที่สองก็คือจะรักษาความสัมพันธ์ให้คงดีอยู่เสมอได้อย่างไร พี่น้องครับ ถ้าเราอยู่ในการครอบครอง ของพระเยซูของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะรักษาความสัมพันธ์ ให้คงดีอยู่เสมอ เมื่อความสัมพันธ์ มีปัญหาเกิดขึ้น เราจะพึ่งพระเยซูในการเข้ามาจัดการแก้ไขในเรื่องนี้ถ้า มีปัญหาในเรื่องการเงินในครอบครัวมีปัญหาในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นในชีวิตคู่ชีวิตสมรสพระเยซูเท่านั้นจะเป็นผู้กลางจะเป็นผู้ประสานจะเป็น เชือกเกลียวที่3ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่แตกแยกออกไปนะมันจะคงดีอยู่ตลอดเวลาโดยพึ่งพระคำของพระองค์แล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับดังนั้นอ่านพระคัมภีร์ทำตามพระคัมภีร์ขอพึ่งพระเยซูช่วยให้ทำตามพระคัมภีร์แค่นี้แหละนะครับเราก็จะรักษาความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ชีวิตสมรสให้คงดีอยู่เสมอตลอดเวลาได้เอเมนไหมครับนะจะบอกคนรอบข้างว่าพระเยซูทรงช่วยให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขมีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตคู่ชีวิตสมรสได้ อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับมีคนเยอะที่ประสบปัญหาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะครับเนื่องจากสามีภรรยาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไม่เหมาะไม่สมทำให้บกพร่องต่อหน้าที่ของตัวเองแล้วก็แต่ละคนก็โอ้อยากจะ อยู่ด้วยตัวเองดีกว่าไม่ต้องไปภาระไม่ต้องอะไรนะอยู่คนเดียวนะ แยกย้ายกัน นะแล้วก็ทำให้เกิดปัญหา ลูกๆที่มีเนี่ย ขาดพ่อขาดแม่ไป นี่ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะให้พวกเขาได้มาพบกับพระเยซูก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือ สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือการใช้ชีวิตคู่ ที่อยู่ในพระธรรมของพระเจ้านั่นเอง เมื่อเรามี ปัญหาความสัมพันธ์หรือเราไม่ต้องการมีปัญหาความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ก็ทำตามพระคัมภีร์เชื่อฟังทำตามพระคัมภีร์แล้วก็เมื่อคนรอบข้างเขาเห็นชีวิตคู่ในชีวิตคริสเตียนเราเนี่ยนะครับ เจอปัญหาเจอนู่นเจอนี่เหมือนกันแต่ไม่มีการแตกแยกไม่มีการหย่าร้างนะโอ้ชีวิตคริสเตียนทำไมจึงเป็นคนที่ไม่มีการหย่าร้างเกิดขึ้นเอ้ยทำได้ได้ไงนะพระเยซูคือคำตอบพระเยซูคือผู้ที่สอนเราแล้วก็นำเราแล้วก็พระธรรมของพระองค์บอกกับเราแล้วก็ให้แนวคิดวิธีการกับพวกเราเราเชื่อฟังทำตามเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา พี่น้องครับเมื่อเขาเปิดใจฟังว่าโอ้ทำไมพระเยซูทำได้อยากจะรู้จักพระเยซูเราก็มีโอกาสที่จะประกาศเรื่องราวพระเยซูให้กับเขาได้รู้ได้เข้าใจเมื่อเขาเปิดใจรับเชื่อในพระเยซูเขาก็จะมีพระเยซูในการนำชีวิตคู่ของเขาด้วยเช่นเดียวกัน และชีวิตคู่ของเขาก็จะไม่มีปัญหาความสัมพันธ์เกิดขึ้นอีกต่อไป นะถึงแม้จะมีไม่มีการหย่าร้างไม่มีการแตกแยกแน่นอนเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระองค์ ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราและขอให้ ชีวิตคู่ชีวิตสมรสทุกคู่ทุกสมรสที่จะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ด้วยแล้วก็นำพาในทุกสถานการณ์ในทุกเรื่องที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี อยู่เสมอตลอดเวลาได้โดยพระองค์เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าพระพรครับ
ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป